สวัสดีครับลุงเนท FF นะครับผมก็วันนี้นะครับเราอยู่กันที่เกม Garena Free Fire Max อย่างเช่นเคยเลยนะครับผมแล้วก็ในส่วนของคลิปนี้นะครับผมวันนี้พี่เนทมีกิจกรรมสุดปังมาอัปเดตโดนใจสาวก Free Fire อย่างแน่นอนนะครับผมกับแคมเปญ Ovaltine X Free Fire ล่าแลกลุ้นแจกจัดหนักที่มาพร้อมกับ 2 ความพิเศษนั่นเองนะครับผมสำหรับความพิเศษอย่างแรกนะครับผมคือโอวัลตินที่ทุกคนนะครับคุ้นเคยกับความอร่อยอยู่แล้วนะครับผมแต่ครั้งนี้ไม่ธรรมดานะครับเพราะมาพร้อมลายพิเศษนะครับกับโอวัลติน Limited Edition ให้ตามล่ากันถึง 6 ลายด้วยกันเลย ทั้งไฮยาโตะเคลลี่วูฟล่านะครับผมและก็เคโรไลน์นั่นเองนะครับมาพร้อมกับ 2 สูตรนะครับก็คือสูตรดั้งเดิมนะครับสูตรดั้งเดิมก็คือสูตรนี้นะครับนี่เห็นไหมทุกคนนี่ หรือว่าตรงนี้ก็ได้นะครับเดี๋ยวพี่ได้เปิดให้ดูด้านล่างตรงนี้นะครับผมนี่เลย ก็สำหรับสูตรดั้งเดิมนะครับก็คือสูตรสีแดงแบบนี้นะครับผมก็คือตัวนี้นะครับนี่ สามกล่องนี้นะครับ1 2 3นี้นะครับผมก็คือสูตรดั้งเดิมก็คือแบบนี้นะครับ แบบนี้เดี๋ยวเปิดเดี๋ยวถือให้ดูนะครับผมนี่คือสูตรดั้งเดิมนะครับสีแดงๆแบบนี้นะครับนี่เลย เห็นไหมน่าจะเห็นกันชัดดีนะครับผมนี่เลยนะครับผมและอีกหนึ่งสูตรนะครับผมก็คือสูตรน้ำตาลน้อยนั่นเองนะครับผมสูตรน้ำตาลน้อยก็คือกล่องฟ้าตรงนี้ที่ทุกคนได้เห็นนะครับนี่เลย1 2 3เห็นนิ้วพี่เนทจิ้มไหม1 2 3ตัวนี้นะครับผมหรือว่า จะให้เห็นชัดๆก็นี่เลยนะครับเตรียมไว้แล้วนะครับสีฟ้าแบบนี้ก็คือสูตรน้ำตาลน้อยนั่นเองนะครับผมนี่และชาว Free Fire อย่างพวกเรานะครับผมก็อย่าลืมไปหาซื้อนะครับผมเพื่อตามล่าสะสมให้ครบทั้ง6แบบด้วยนะครับผมก็คือ6แบบที่พี่เนทตั้งอยู่ตรงนี้แหละนะครับนี่ครับ1 2 3นะครับอันนี้คือสูตรน้ำตาลน้อยนะครับที่มือพี่เนทอยู่ตรงนี้นะฮะ1 2 3อันนี้คือสูตรน้ำตาลน้อยนะครับแล้วก็4 5 6อันนี้คือสูตรดั้งเดิมนะครับผมกล่องแดงๆแบบนี้นะครับกับกล่องฟ้าตรงนี้นะครับเห็นไหมแตกต่างกันตรงสีนะครับผมแบบนี้เลยนะครับผมนี่สำหรับความพิเศษอีกอย่างนะครับผมนอกเหนือจากลายพิเศษแล้วนะครับยังมาพร้อมกิจกรรมพิเศษอีกด้วยนะครับผมกับกิจกรรมล่าแลกลุ้นแจกจัดหนักซึ่งบนกล่องนะครับผมจะมี QR code ให้สแกนร่วมกิจกรรมอยู่ด้วยนะครับผมซึ่งเมื่อเราซื้อโอวัลตินมาลายพิเศษนะครับผมของ Free Fire นะครับที่มี Free Fire อยู่ตรงนี้นะครับผมแบบนี้เลยนะฮะนี่ ที่เราไปซื้อมาที่มันมีลาย Free Fire แบบนี้นะครับผมมันจะมีให้เรานะครับผมสแกน QR code ได้ด้วยนะครับผมบนกล่องนั่นเองนะครับเพื่อสะสมคะแนนนะครับและก็นำไปล่าไอเทมสุดพิเศษที่หาไม่ได้จากที่ไหนอย่างแน่นอนนะครับผมกับ skin พิเศษ Golden Sun นั่นเองนะครับผมซึ่งต้องบอกเลยว่าชุดนี้นะครับผมเจ๋งมากๆเลยเป็นชุดสีแดงตัดด้วยสีทองทองเท่ๆเลยนะครับผมเส้นผมสีขาวสุด cool แน่นอนนะครับผมสำหรับชุดนี้เซตนี้นะครับผมหรือว่า จะเป็น skin ice wall นะครับผม Choco Booster ลายน้องชิบะน่ารักน่ารักนั่นเองนะครับผมก็เดี๋ยวพี่นิดจะมีรีวิวให้น้องๆได้ดูด้วยนะครับผมและสำหรับของรางวัลนะครับผมยังมีอีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับผมสำหรับ iPhone นะครับผมก็มีให้เราลุ้นในทุกๆเดือนอีกด้วยนะครับผมทุกคนครับฟังแบบนี้นะครับผมน้องๆก็อาจจะอยากจะได้กันแล้วใช่ไหมครับผมแน่นอนครับสำหรับวันนี้นะครับผมพี่เนตจะมาสอนน้องๆนะครับผมร่วมรุ้นกิจกรรมนะครับผมกับ Ovaltine X Free Fire ด้วยนะครับผมซึ่งเวลาเราซื้อโอวัลตินรุ่นพิเศษมานะครับผมซึ่งเป็นลาย Free Fire Limited Edition นะครับผมแบบนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นแบบไหนนะก็คือ6ลายนี้นะครับเห็นไหมที่นิ้ววิเนตชี้อยู่ตรงนี้เลยนะครับผม6ลายนี้นะครับก็คือให้เรานะครับผมสแกนหน้ากล่องนะทุกคนสแกนหน้ากล่องเห็นไหมมันจะมี QR code อยู่ทุกคนเห็นปะ นี่มันจะมีสแกนตรงนี้ได้เลยนะครับผมเห็นไหมมันจะมี QR code อยู่นะครับให้เราสแกนได้เลยนะครับสแกนตรงนี้เสร็จปั๊บนะครับผมมันจะ ให้เราสแกนผ่านไลน์นะครับผมสแกนผ่านไลน์นะ แล้วก็ Free Fire นะครับผมที่ X กับ Ovaltine นะครับจะส่งข้อความหาเรามาแบบนี้ เลยนะครับเห็นไหม มันสะท้อนหน่อยนะครับผมต้องขออภัยด้วยนะครับ พอส่งเข้ามาเสร็จปั๊บส่งข้อความเข้ามาเสร็จปุ๊บนะครับผมให้เราทำการลงทะเบียนได้จากตรงนี้เลยนะครับเห็นป้ายแดงๆตรงนี้ไหม กดไปเลยนะครับกดไปเสร็จนะครับผมนี่เห็นไหมทุกคน มันก็จะให้เราใส่หมายเลขโทรศัพท์นะครับผม ให้เราใส่หมายเลขโทรศัพท์ไปได้เลยนะครับเพื่อรอรับ OTP นั่นเองนะครับผม ใส่หมายเลขโทรศัพท์เสร็จปั๊บกดรับ OTP นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวมันก็จะส่ง OTP มาให้เราส่งมาแล้วเห็นไหมส่งมาเสร็จปุ๊บให้เราพิมพ์ OTP ไปได้เลยนะครับผมของน้องๆนะครับผมขึ้น OTP เลขอะไรเราก็ใส่แล้วก็กรอกไปให้ตรงตามที่ช่องเขากำหนดนะครับผมประมาณนี้นะฮะโอเคเดี๋ยวพี่ได้ขอใส่ก่อนแล้วกันนะครับ ใส่เสร็จปุ๊บนะครับผมเห็นไหม มันก็จะให้ขึ้นหน้านี้ขึ้นมานะครับผมให้พวกเรานะครับกรอกนะครับผมข้อมูลส่วนตัวนะครับผมชื่อนามสกุลจังหวัดนะครับผมเขตอายุของพวกเรานั่นเองนะครับผมแล้วก็กดยอมรับการลงทะเบียนได้เลยนะครับผมเดี๋ยวพี่เนตขอตัวพิมพ์ก่อนละกันนะครับผมทุกคนครับโอเคนะโอเคหลังจากที่พี่เนทนะครับผมกรอกข้อมูลส่วนตัวนะครับผมเพื่อทำการลงทะเบียนนะครับผมให้เรานะติ๊กด้านล่างด้วยนะครับผมทุกคนเห็นไหมเห็นด้านล่างตรงนี้ไหมครับผมมันจะมีอยู่นะฮะ เห็นไหมให้เราติ๊กด้วยนะครับผมสีส้มๆตรงไหนตรงนี้นะครับผม2จุดนี้นะครับผมแล้วก็ก่อนที่เราจะกดยอมรับนะผมให้เราอ่านรายละเอียดให้เรียบร้อยด้วยนะครับผมแล้วก็กดลงทะเบียนไปได้เลยนะครับพอเรากดลงทะเบียนเสร็จนะครับผมทุกคนครับมันก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับผมเห็นไหม ท่านได้ลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่ประมาณนี้เลยนะครับผม ลงเสร็จปั๊บนะครับผมแล้วเราทำยังไงต่อนะครับผมในขั้นตอนที่2นะจากขั้นตอนแรกนะครับผมให้เรานะครับผมสแกน ด้านหน้านะครับผมสแกน QR code ด้านหน้าเสร็จปั๊บนะครับผมให้เรา หลังจากนั้นนะครับผมให้เราลงทะเบียนนะครับลงทะเบียนเสร็จปั๊บนะครับผมทุกคนเห็น กล่องโอวัลตินของเรานะครับผมมันจะมีให้เราลงทะเบียนอีกนะครับผมก็คือ การยิง QR code ด้านบนกล่องนะครับผมก็คือการนี่นะข้างบนนี้นะครับเห็นไหม มันจะมี QR code บนกล่องด้วยนะครับผมเพื่อรับคะแนนสะสมจาก QR code ด้านบนกล่องนะครับผมให้เราสแกนไปได้เลยนะครับผมก็เดี๋ยวพี่เนทขอสแกนก่อนละกันนะครับโอเคนะครับผมเดี๋ยวพี่เนทให้ดูก่อนละกันนะครับหลังจากที่เราลงทะเบียนเสร็จนะครับมันก็จะขึ้นหน้านี้ขึ้นมาเห็นไหมให้เรา นี่เลยนะกดสะสมสแกนตรงนี้นะครับ นี่เลยนะครับผมกดสแกนตรงนี้นะครับผมเพื่อทำการยิง QR code แล้วก็จะเป็นการสะสมคะแนนให้กับ ตัวเราเองด้วยนะครับผมโอเคนะครับสะสมคะแนนก็นะครับยิง QR code ด้านบนนะน่าจะไม่งงกันนะครับผมนี่ครับ อนุญาตนะครับผมกดกล้องเลยนะครับรหัสที่1นะครับผมกดกล้องนะครับให้เรายิงไปเลยนะครับนี่พี่เนทยิงให้ดู ยิงเสร็จปั๊บเห็นไหมมันจะขึ้นโค้ดนะทุกคนเห็นไหมสำหรับการยิงโค้ดด้านบนกล่องนะครับผมก็คือ1กล่องหรือว่า1โค้ดก็เท่ากับ1คะแนนนั่นเองนะครับผม2กล่องก็คือ2คะแนนนะทุกคนอ่ะเดี๋ยวพี่เนทยิงไปสัก2กล่องละกันนะครับ ยิงไปก่อน2กล่องนะครับเห็นไหมพอยิงไป2กล่องเสร็จปั๊บมันก็จะขึ้นคีย์ว่าขึ้นโค้ดตรงช่องตรงนี้นะครับคุณเห็นปะ ประมาณนี้นะครับผมเห็นไหม โอเคแล้วก็กดสะสมคะแนนได้เลยนะครับจึ๊ก กดสะสมคะแนนเสร็จปั๊บนะครับผมเห็นไหมคุณได้รับ2คะแนนแล้วนะครับผมตรงนี้ นี่เลยคุณได้รับ2คะแนนนะครับเห็นไหม พอเราได้รับ2คะแนนเสร็จปั๊บเราก็กดปิดไปเลยนะครับผมอันนี้ก็คือการ ขั้นตอนนะครับผมการลงทะเบียนแล้วก็การสแกน QR code เพื่อสะสมคะแนนนั่นเองนะครับผมเพื่อรับกล่องนะโอวัลตินบ็อก1กล่องนั่นเองนะครับผมก็คือ2โค้ดเท่ากับ1กล่องก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับการสแกนเพื่อ รับคะแนนนะครับผมเราสามารถเลือกล่าไอเทมเด็ดจากเกม Free Fire ใช้2คะแนนเพื่อแลก1โอวัลตินบ็อกนั่นเองนะครับผมเพื่อลุ้นว่าเราจะได้ รับอะไรหรือว่าจะได้ลุ้น ชุดเซ็ต Golden Sun อยู่ในนั้นหรือเปล่าก็ได้นะครับผมก็เราก็อาจจะดวงดีก็ได้นะครับผมใครที่แบบไปสแกนแล้วก็ได้โอวัลตินบ็อกมาแล้วอาจจะเปิดแล้วได้ชุด Golden Sun เลยก็เป็นได้เหมือนกันนะครับผมหรือนะครับถ้าอยากได้ของรางวัลอื่นๆอีกก็เลือกใช้คะแนนสะสมเพื่อแลกของรางวัลโดนใจได้อีกมากมายเลยนะครับผมเท่านั้นยังไม่พอนะครับผมทุกคนครับเขายังมีให้เราลุ้นรับฟรี iPhone 12 ทุกเดือนจากคะแนนสะสมโดยอัตโนมัติด้วยนะครับผมอันนี้ฟังไม่ผิดนะครับใครที่ดื่มโอวัลตินนะครับผมลุ้นนะครับผมโอ้โหไม่รู้โชคกี่ต่อนะครับไม่ว่าจะเป็นชุดGolden Sun นะครับผมไอวอลน้องชิบะน่ารักน่ารักนะครับผมรวมไปถึง iPhone นะครับใครที่ได้ iPhone มาก็เอาไปกด เกม Free Fire ต่อเลยนะครับผมโคตรโหดโคตรตึงแน่นอนนะครับผมใครที่ได้ iPhone 12 ไปนะครับโอเค ก็สำหรับการสแกนและก็การลงทะเบียนก็ประมาณนี้นะครับผมก็เดี๋ยวพี่เนทจะพาน้องๆไปรีวิวชุด ให้ได้ดูนั่นเองนะครับผมทุกคนครับโอเคทุกคนก็สำหรับชุดนะครับผมนี่ครับพี่เนทใส่มาแล้วนะครับผมนี่ตรงหน้าล็อบบี้เลยนะครับผมเห็นไหมทุกคนเห็นบ้างนี่เลยนะครับอันนี้ก็คือชุด Golden Sun นั่นเองนะครับผมนี่ประมาณนี้เลยนะครับซึ่งชุดนี้นะครับผมก็ นี่ครับเห็นไหมมีพระดวงอาทิตย์ ด้านหลังด้วยนะครับผมในชุดนี้นะครับผมนี่ประมาณนี้เลยหมวกโคตรเท่นะครับผมโดยเฉพาะผ้าปิดปากนะครับสีขาวพี่เนทชอบมากๆเลยนะครับผมสำหรับเซต Golden Sun นั่นเองนะครับผมนอกเหนือจาก ชุดนี้นะครับผมก็ ยังจะมีไอวอลชิบะด้วยนะครับผมมาเดี๋ยวพี่เนทพาไปดูนะครับหน้าตาน้องชิบะไอวอลน้องชิบะนี่เป็นยังไง โอ้โห หันชุดมานะครับแล้วก็หันตัวน้องเยติมาด้วยนะครับผมนี่ครับไอวอลชิบะก็ประมาณนี้เลยนะครับผมพี่เนทใส่แล้วก็แอบไว้ด้านหลังตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับอันนี้ก็คือ skin ice wall Choco Booster นั่นเองนะครับผมลายน้องชิบะดื่มโอวัลตินนั่นเองนะครับนี่ครับเห็นไหมน่ารักสุดๆนะครับดื่มโอวัลตินด้วยนะครับสำหรับน้องชิบะของเรานะครับน้องๆก็อย่าลืมนะครับไปซื้อโอวัลตินมาดื่มด้วยนะครับผมทุกคนครับโอเคนะครับผมทุกคนครับก็สำหรับ skin ice wall และก็ชุด Golden Sun ผ่านไปแล้วนะครับผมแน่นอนครับวันนี้พี่ได้มีสูตรลับมาบอกน้องๆด้วยนะครับผมสำหรับใครที่ไม่ใช่สายลุ้นนะครับแต่อยากได้ชุด Golden Sun แบบไม่ต้องลุ้นวันนี้นะครับผมทางโอวัลตินมีสูตรลับมาบอกน้องๆนะครับผมก็กับกล่องการันตีนะครับผมก็คือโอวัลติน Golden Box นั่นเองนะครับผมฟังดีๆนะครับมันไม่ใช่โอวัลติน Box นะทุกคนมันเป็นโอวัลติน Golden Box นะครับทำอย่างไรนะครับอย่างที่บอกไปนะครับผมในการลุ้นไอเทมนะครับของกิจกรรมนี้ก็คือต้องใช้2คะแนนหรือ ซื้อโอวัลติน2กล่อง ก็จะได้เปิดโอวัลติน Box 1กล่องถูกไหม นะครับผมเพื่อไปลุ้นอีกทีว่าเราจะได้อะไรนะครับแต่ทุกคนรู้ไหมครับพอเราแลกโอวัลติน Box นะครับผมครบ7กล่องนะครับพอถึงกล่องที่8นะฮะเราจะได้รับเป็นโอวัลติน Golden Box นั่นเองนะครับผมอันนี้ก็คือสูตรลับนะครับบอกเลยว่าใครไม่มีใครรู้แน่นอนนะครับผมใครที่ดูคลิปนี้นะครับก็ทำตามที่พี่เนทบอกได้เลยนะครับซึ่งกล่องโอวัลติน Golden Box นะครับผมจะเป็นการการันตีได้รับชิ้นส่วนจาก skin Golden Sun นั่นเองนะครับผมสุดเท่ตัวนี้เลยนะครับที่พี่เนทใส่อยู่หน้าล็อบบี้เลยนะครับผมทุกคนครับก็จะมีเสื้อ hoodie นะครับผมหรือว่าเสื้อ hood นั่นแหละนะครับ สีแดงลายพระอาทิตย์ด้านหลังด้วยนะครับผมทุกคนนะครับเห็นไหมนี่เลยนะครับผมนี่ก็คือเสื้อ hood นะครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือหน้ากากนะครับผมหน้ากากแล้วก็หมวกแก๊ปแมสของเรานั่นเองสุดเท่สุดแรเลยนะครับผมและสำหรับวิธีการเปิดกล่องนะครับผมทุกคนครับก็เรานะครับต้องกลับเข้าไปที่ไลน์ของเรานะที่เราสแกน ลงทะเบียนแล้วก็สแกน QR code ไปนะครับผมข้างในตัวกิจกรรมนะครับ มันจะมีให้เรากด รับกล่องนะครับผมให้เรากดรับกล่องแบบนี้เลยนะครับเห็นไหม รับกล่องมาแบบนี้เลยนะครับผมแล้วก็เราสามารถ เปิดได้นะครับ จากตัวนี้เลยนะครับกดเปิดเลยแล้วกันนะครับผมนี่เปิดเลย1กล่องนะครับ มันจะเขียนอยู่เห็นไหมตรงนี้นะครับผมมันจะเขียนอยู่1กล่องแล้วก็ กดเปิดเลยนะครับตึ้งนี่โอ้โห ได้เป็นฝาว่ะทุกคนนี่ครับ ก็ไม่ใช่ฝานะครับ มันเป็นเหมือนมันเหมือนเป็นอะไรเป็นโทเค็นนะครับเดี๋ยวพี่ได้เปิดให้ดูดีกว่านะครับผมก็คือโทเค็นตามนี้เลยเห็นไหมทุกคนนี่ครับ แล้วก็จะมีกล่องโอวัลตินนะครับ2 QR code ก็คือเท่ากับ1กล่องนะครับ นี่เลยตามนี้เลยนะครับ แล้วก็โทเค็นนะครับของโอวัลตินก็จะเป็นลายนี้แหละนะครับลายโอวัลตินนั่นแหละนะครับผมนี่ประมาณนี้เลยนะครับ นี่ของรางวัลก็จะมี ชุด Golden Sun แล้วก็ Ice Wall อย่างที่พี่เนทบอกไปนะครับผมรวมไปถึงนะครับผมนี่ครับเห็นไหมมีการแลกนะครับผมแล้วก็แลกของรางวัลลุ้นของรางวัลอีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับผมรวมไปถึง iPhone 12 ด้วยนะครับโอเคนะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับวิธีการสแกนเพื่อรับคะแนนนะครับผมคะแนนนั้นเราก็สามารถนำไปแลกกล่องได้นะครับผม2คะแนนเท่ากับ1กล่องหรือว่า2 QR code เท่ากับ1กล่อง โอวัลตินบ็อกนั่นเองนะครับผมง่ายๆเลยนะครับใครที่สแกนแบบเนี้ยนะครับครบจนไปถึง7กล่องนะครับและก็กล่องที่8นะครับเราจะได้เป็นกล่องพิเศษนะครับผมก็คือกล่อง โอวัลติน Golden Box นั่นเองนะครับผมก็สำหรับกล่องโอวัลติน Golden Box นะครับผมจะเป็นการการันตีชุดนั่นเองนะครับผมอันนี้ก็คือสูตรลับนะครับผมง่ายๆเลยนะครับเปิดครบ40กล่องนะครับหรือซื้อโอวัลตินนะครับ80กล่องเราจะได้ skin เต็มชุดแบบนี้ไปเลยนั่นเองนะครับผมแน่นอนนะฮะไม่ต้องไปลุ้นให้เหนื่อยนะครับผมอันนี้ก็คือสูตรลับนะครับผมซึ่งขอย้ำอีกทีว่านะครับผมจำนวนมีจำกัดนะครับผมส่งก่อนได้ก่อนหมดก่อนไม่รู้ด้วยนะครับสุดท้ายนี้นะผมเรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มมากๆนะครับผมสำหรับกิจกรรมดีๆแบบนี้ชาวฟรีไฟอย่างเราต้องไม่พลาดนะครับผมเริ่มตั้งแต่วันที่1กุมภาพันธ์จนไปถึงวันที่31พฤษภาคม2565นั่นเองนะครับโดยไอเทมเด็ดจากฟรีไฟนะครับตามล่าได้จนถึง15เมษายนเท่านั้นนะครับผมไปซื้อโอวัลตินแล้วสแกนกันเลยนะครับผมก็สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่ไม่เข้าใจหรือว่างงนะครับผมก็ทักมาถามพี่เนททางแฟนเพจก็ได้นะครับผมและสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขอขอบคุณทางด้านของโอวัลตินด้วยนะครับผมซึ่งไม่มีโอวัลตินก็คงจะไม่เกิดคลิปนี้แล้วก็พี่เนทก็คงจะไม่ได้ไอเทมชุด Golden Sun แล้วก็ Ice Wall Shiba แบบนี้นั่นเองนะครับผมก็ต้องขอขอบคุณทางด้านของโอวัลตินด้วยนะครับผมขอบคุณมากนะครับผมแล้วก็ขอบคุณทาง Garena Free Fire ด้วยนะครับผมซึ่ง ทำให้เรานะครับ เกิดคลิปนี้ขึ้นมานั่นเองนะครับผมโอเคนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้คงจะไม่มีอะไรแล้วนะครับผมขอบคุณน้องๆทุกคนมากๆนะครับผมที่ติดตามรับชมมาตั้งแต่ต้นจนจบ แล้วก็ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ด้วยนะครับผมแล้วก็ขอขอบคุณโอเวตินอีกหนึ่งครั้งนะครับผมขอบคุณ Garena Free Fire ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้คงจะไม่มีอะไรแล้วนะครับพี่ได้ขอตัวกินสักหน่อยดีกว่านะครับผมก่อนปิดคลิปนะครับ กินสักหน่อยดีกว่าไหมทุกคนก็ประมาณนี้นะครับ ใครที่งงอะไรตรงไหนนะครับผมสอบถามพี่เนทได้นะครับผมใต้คอมเมนต์หรือว่าแฟนเพจพี่เนทก็ได้นะครับผมก็เจาะเลยละกันนะครับผมนี่ครับ แล้วก็กินเลย